เทคนิคฝึกวาดเส้นตรงสำหรับ คนเริ่มฝึกวาดรูปนะครับ ในการฝึกวาดรูปนะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวาดลายไทยหรือว่าการวาดรูปปกติทั่วไปนะ ก็จะต้องมีการฝึกขั้นพื้นฐานคือการฝึกการวาดเส้น เพื่อการเป็นการเตรียมความพร้อมในการวาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกเส้นตรง เส้นโค้ง เส้นซิกแซก เส้นเฉียง เส้นต่างๆ พวกนี้เส้นขดก้นหอยอะไรพวกนี้เป็นการฝึกเพื่อให้ข้อมือมีความคล่องตัวในการวาดภาพ แล้วก็สามารถวาดเส้นได้สวยนะ แต่สำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะ แล้วก็อยากจะเป็นได้เร็วนะ โดยการที่ อยากจะมีตัวช่วยหรือมีเทคนิคอะไรไหมที่จะสามารถฝึกวาดเส้นตรงให้ตรงได้เร็วขึ้น หรือเส้นตรงได้สวยขึ้นนะครับ ผมก็จะมี แนะนำอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะ นั่นก็คือสมุดแบบนี้นะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นเส้นตาราง แต่จะเป็นเส้นลักษณะเป็นจุดๆนะครับ เป็นจุดต่อๆกันเนี่ย แต่เรียงเป็นแถวเป็นระบบ ตรงนี้นะ แทนที่เราจะ วาดโดยใช้เส้นประเป็นการนำทางนะ เพราะว่าเส้นประก็เราก็จะลากตามเส้นประไปเป็นขีดเส้นเหมือนเวลาเราเขียนกอไก่ขอไข่ที่ตอนเด็กๆกันเนาะที่ฝึกเขียนตามเส้นประ นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นเส้นจุดนะ ใช้เป็นตัว ช่วยในการนำสายตานะในการฝึกเส้นของเราในการเขียนเส้นตรงนะครับ วิธีก็คือนะ เราเห็นจุดตรงนี้ใช่ไหมจุดตรงนี้ ถ้ามันจะง่ายขึ้นคือเราลาก นะครับอย่างเงี้ยลากมาอย่างเงี้ย ไม่ต้องกดนะค่อยๆลากไปเนี่ย เพราะว่าการฝึกเขียนเส้นก็คือนอกจากจะฝึกให้เส้นสวยแล้วก็การฝึกข้อมือด้วย นะการขยับข้อมืออย่างเงี้ย ถ้าการขยับข้อมือของเราคล่องนะ เราก็จะลากเส้นได้สวย แล้วตอนนี้ถ้าเราฝึกเนี่ย อาจจะตรงพอดีไม่พอดีก็ได้นะแรกๆอาจจะไม่พอดีอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เราสามารถ ฝึกเส้นตรงได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามีตัวไกด์ไลน์ คล้ายๆกับเส้นประแต่ว่าเป็นระยะห่างมากกว่า นะมันก็จะทำให้เราฝึกได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็เป็นตัวบังคับ ว่าเราจะเขียนได้ ตรงมากขึ้น การฝึกเส้นตรงนะครับเป็นพื้นฐานเบื้องต้นนะในการเขียนหรือว่าวาดรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปปกติทั่วไปหรือว่ารูปลายไทยโดยเฉพาะลายไทยแล้วเนี่ยต้องเป็นงานที่ต้องใช้เส้น นะเป็นศิลปะลายเส้นเพราะฉะนั้นถ้าเราวาดเส้นได้สวยไม่ว่าจะเป็นเส้นตรงเส้นโค้งนะครับก็ย่อมจะทำให้เรามีโอกาสนะ ที่จะวาดงานออกมาได้สวยมากขึ้นด้วยแล้วก็ พื้นฐานเบื้องต้น ลายแรก เส้นแรกที่เราจะฝึกกันก็คือ เส้นตรงแบบเนี้ย เราก็ฝึกให้ตรงนะครับ ไม่มีพื้นฐานนะก็สามารถฝึกได้แล้วก็ไม่มีพื้นฐานหรือว่าไม่มีพรสวรรค์มาก่อนก็สามารถ มีโอกาสที่จะวาดรูปได้สวยได้เก่งได้ เราต้องอาศัยในการ ฝึกฝนสม่ำเสมอสม่ำเสมอนะครับไม่ใช่หักโหมนะ ทุ่มเทได้แต่ต้องสม่ำเสมอ ถ้ามันหนักไปก็ต้องพักเพราะว่าเจ็บป่วยไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้น วิธีการทำแบบสม่ำเสมอจะดีกว่าการหักโหมนะ อย่างเงี้ยสม่ำเสมอคือทำประจำ วันนี้เราอาจจะทำ1ชั่วโมงฝึก1ชั่วโมง พรุ่งนี้อาจจะมีธุระลดลงครึ่งชั่วโมงแต่เราก็ยังฝึกอยู่เนาะแต่วันนี้อารมณ์ดีๆเราก็อาจจะฝึกสัก2ชั่วโมง3ชั่วโมงอะไรแบบนี้ ก็จะทำให้เรามีทักษะเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ฝึกสม่ำเสมอต่อเนื่องนะ เหนื่อยก็พักหายเหนื่อยก็ทำต่อแบบเนี้ย แต่เส้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่าเบื่อนะแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับอย่างเงี้ย ถ้าเราจะวาดงาน ได้สวย พื้นฐานก็จำเป็นที่เราจะต้องดีเพราะฉะนั้นพื้นฐานเบื้องต้นอย่างแรกเลยในการฝึกวาดรูปก็คือ การฝึกวาดเส้น และตัวที่จะช่วยให้เราฝึกเส้นได้เร็ว แล้วก็ไวขึ้นนั่นก็คือเนี่ยแหละครับ สมุดเป็นเส้นจุดๆแบบนี้นะ เห็นไหมครับมันก็จะเป็นตัวกะระยะได้เราก็จะสามารถฝึกเส้นตรงเบื้องต้นได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ